สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานมีข่าวสารราคาทองคำ มาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะราคาทองประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนเปิดตลาดปรับลง 50 บาทราคาทองคำประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนประกาศครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:02 น.มีการปรับลดลง 50 บาทเมื่อเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้โดยระหว่างวันมีการปรับแล้ว 13 ครั้งโดยในครั้งที่ 1 ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 61,250 บาทและขายออกอยู่ที่บาทละ 61,350 บาทสำหรับทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 60,018 บาท.44 สตางค์และขายออกอยู่ที่บาทละ 62,150 บาทโดยในครั้งที่ 2 มีการปรับลง 50 บาทครั้งที่ 3 ปรับลง 50 บาทครั้งที่ 4 ปรับลง 50 บาทครั้งที่ 5 ปรับขึ้น 50 บาทครั้งที่ 6 ปรับลง 50 บาทครั้งที่ 7 ปรับขึ้น 50 บาทครั้งที่ 8 ปรับขึ้น 50 บาทครั้งที่ 9 มีการปรับลงอีก 50 บาทค่ะครั้งที่ 10 ปรับขึ้น 50 บาทครั้งที่ 11 ปรับขึ้น 50 บาทครั้งที่ 12 มีการปรับลง 50 บาทและในครั้งที่ 13 เมื่อเวลา 15:35 น.มีการปรับขึ้นอีก 50 บาทค่ะส่งผลให้ทองแท่งรับซื้อบาทละ 61,250 บาทและขายออกบาทละ 61,350 บาทค่ะส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 60,018 บาท.44 สตางค์และขายออกอยู่ที่บาทละ 62,150 บาทค่ะสำหรับราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 4,009 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ